สวัสดีครับ วันนี้พาชม Power Amp X-TECH นะ สวยๆเลยครับเครื่องนี้นะครับ หน้าตาก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีแดงนะครับ X-TECH ตัวนี้เป็นรุ่น XT 1500 นะครับ เป็นรุ่น XT 1500 นะครับไส้ในเป็นหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับหม้อแปลงลูกใหญ่ สภาพข้างในก็ถือว่าสวยสดดีนะครับ สภาพภายใน นะครับ capa 4ลูกนะครับ ชุดป้องกันลำโพงมีครบ balanced input มีนะครับนี่นะครับทรานซิสเตอร์ โอ้ใส่อะไรมาเนาะเนี่ย เซงเก้นหรือเปล่าโอ้เป็นเซงเก้นจริง ๆ ด้วยนะครับ ทรานซิสเตอร์เป็นเซงเก้นเลยนะครับ7คู่นะครับ ฝั่งละ7คู่นะนี่นะครับวงจรเป็นของ X-TECH นะครับ นี่วงจรบอร์ดได้3ชั้น Class AB ของ X-TECH หม้อแปลงลูกใหญ่นะครับหม้อแปลงลูกใหญ่พัดลมหน้าหลัง 4 ตัวเลยนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่ไฟก็อยู่ที่ 60 Center Tap นะครับ สำหรับหม้อแปลงนะ ด้านหลังนะครับใช้งานได้หมดเลยนะครับทั้ง jack phone jack XLR ช่องต่อลำโพงก็ทั้ง Speakon แล้วก็ขั้วดำแดงนะครับใช้งานได้หมดมีปุ่มกดโหมด mono stereo มาให้นะ นี่เลยจำๆนะครับ18ข้างละ2เล่นได้12 15ข้างละ2ถึง3ราคาขายอยู่ที่ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆแน่นๆแบบนี้ 6,500 บาทเท่านั้นส่งฟรีแบบโอนนะถ้าเก็บปลายทางก็มีค่าบริการเพิ่มสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อที่เบอร์โทรหน้าจอได้เลยนะครับมาฟังเสียงกันครับ เสียงแน่นๆเลย